สวัสดีครับคุณผู้ชม ยินดีต้อนรับสู่ช่อง The Final Cut ช่องคอนเทนต์หนังที่ยืนอยู่ข้างคุณ หายไปหลายวันขอดึงเข้าเรื่องเลยนะครับ 2-3 ปีที่ผ่านมาเราได้ดูแต่หนังมอนสเตอร์ของฝั่งฮอลลีวูดจนลืมรสชาติหนังสัตว์ประหลาดฝั่งเอเชียกันไปแล้ว อันนี้พูดถึงสเกลของสัตว์ประหลาดที่มีขนาดตัวไม่ใหญ่ไปกว่าบ้าน หรือไม่สูงไปกว่าต้นไม้นะครับ ถ้าสูงหรือใหญ่ไปกว่านั้นก็น่าจะยกระดับเป็นไททันหรือไคจูไปแล้ว กลับมาที่สัตว์ประหลาดระดับมอนสเตอร์ วันนี้ผมจะพูดถึงอสูรกายสายพันธุ์เอเชียที่มีอยู่ในหนัง 3 เรื่อง 3 ชาติ 3 คาแรคเตอร์ คือ 1. สิ่งมีชีวิตโบราณตำนานเทพปกรณัมของไทย ปักษาจากภาพยนตร์เรื่องปักษาวายุปี 2004 2. คือสัตว์ประหลาดกลายพันธุ์สัญชาติเกาหลีไกวมูจากภาพยนตร์เรื่อง The Host ปี 2006 และ 3. เอเลี่ยนนักล่าสายพันธุ์จีนเทาเทียจาก The Great War ปี 2016 ครับ ว่าแล้วก็เริ่มต้นกันที่ปักษาจากเรื่องปักษาวายุกันก่อนเลยครับ ไม่แน่ใจว่าในเรื่องปักษาวายุเจ้าสัตว์โบราณที่ตื่นขึ้นมาจากการจำศีลตนนี้ชื่อเรียกแบบเป็นทางการชัดเจนหรือเปล่า แต่ก็ขอเรียกสัตว์เทพตนนี้ว่าปักษาหรือปักษาวายุตามที่หลายๆ คนเข้าใจกันนะครับ ปักษาวายุเป็นสัตว์โบราณที่เคยมีชีวิตอยู่บนโลกตั้งแต่ในอดีตกาลซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่รูปร่างคล้ายครึ่งคนครึ่งอินทรีส่วนโครงหน้ามีลักษณะคล้ายกับพญาครุฑตำนานเทพวิหกที่เป็นพญาแห่งนกทั้งมวล ตามประวัติเล่าขานของปักษาวายุคือเมื่อ 80,000 ปีก่อนพุทธกาลนั้นยังมีสิ่งมีชีวิตเผ่าพันธุ์มีปีกที่สามารถบินไปในอากาศได้ดั่งนก เผ่าพันธุ์ของพวกมันล้วนยึดมั่นอยู่ในความสันโดษและไม่เบียดเบียนเผ่าพันธุ์ใด แต่แล้วก็มีสัตว์ผ่าเหล่าตนหนึ่งได้ถือกำเนิดขึ้น มันมีร่างกายที่แข็งแกร่งกว่าสัตว์ตนอื่นมาก สัตว์ผ่าเหล่าตนนั้นได้กัดกินเผ่าพันธุ์อื่นเป็นอาหาร ดินแดนที่สงบสุขกลับมีแต่กลิ่นคาวเลือด สัตว์ตนอื่นในเผ่าพันธุ์จึงได้รวมกำลังกักกันสัตว์ผ่าเหล่าตนนั้นไว้และพากันอพยพไปทิ้งไว้แต่เสียงโหยหวนของสัตว์ร้ายตนนั้น ผ่านช่วงเวลามาจวบจนประมาณปีพ.ศ. 2520 ณ เขตพรมแดนปากีสถาน นักโบราณคดีชาวฝรั่งเศสได้ขุดพบกระดูกสัตว์ยุคเดียวกับไดโนเสาร์ที่มีความคล้ายคลึงกับสัตว์ในตำนานของภูมิภาคเอเชีย นักโบราณคดีคนนั้นถูกต่อต้านและขับไล่ เพราะสิ่งที่เขาค้นพบและความเห็นของเขานั้นไปพาดพิงลบหลู่ถึงความเชื่อของคนในภูมิภาคนั้น เขาพยายามที่จะหาทางพิสูจน์จนเวลาเลยผ่านลูกสาวของเขาได้เติบโตและเดินตามปณิธานของพ่อจนได้ไปพบกับสัตว์โบราณที่ตื่นจากการจำศีลนับหมื่นปีและมันคือเจ้าสัตว์ปีกผ่าเหล่าที่มีโอกาสได้กลับมาอาละวาดฆ่าสิ่งมีชีวิตอีกครั้งในยุคปัจจุบัน นั่นคือเรื่องราวความเป็นมาคร่าวๆครับส่วนลักษณะด้านกายภาพครั้งแรกที่ผมได้เห็นปักษาวายุสิ่งแรกที่นึกได้ในตอนนั้นคือนี่เป็นสิ่งมีชีวิตที่เท่มาก ก่อนหน้านี้เราเคยเห็นพญาครุฑบนเหรียญ เราเคยเห็นสัตว์เทพในวรรณคดีก็แค่ภาพวาด แต่นี่คือการสร้างสิ่งมีชีวิตที่คล้ายพญาครุฑผสมผสานความเป็นสัตว์โบราณได้สมจริงที่สุด โครงหน้าที่เป็นนกกับสีหน้าที่ดูดุดันสมเป็นสัตว์นักล่า ดวงตาสีเหลืองเลือดก็เป็นสีเหลือง ปีกทรงพลังสยายกว้างได้หลายสิบเมตร อุ้งเท้าใหญ่จนสามารถหยิบจับชายตัวโตทั้งตัวได้อย่างสบายๆ ส่วนกรงเล็บของปักษานั้นแข็งแกร่งมาก มันสามารถตัดเจาะประตูเหล็กหนา แถมยังข่วนผนังปูนให้มีความลึกเป็นนิ้วๆได้ ผิวหนังของมันแม้จะหนาและทนทานมาก ถูกกระสุนยิงในระยะ 5 เมตรแทบจะไม่เป็นอะไร แต่ถ้าเป็นในระยะประชิดและถูกยิงย้ำซ้ำๆที่เดิม ผิวหนังของปักษาก็สามารถเกิดความเสียหายได้เช่นกันครับ ส่วนด้านสติปัญญานั้นเรียกได้ว่ามันมีความเฉียบแหลมพอตัว เพราะว่ามันรู้จักสังเกตการศึกษาศัตรู ใจเย็นพอที่จะรอเวลาเพื่อซุ่มโจมตีเป้าหมาย และถ้าหากใครทำให้มันโกรธมันจะไม่ฆ่าทันที แต่เจ้าปักษาตัวนี้จะเล่นกับเหยื่อรายนั้นก่อนแล้วจึงค่อยปิดชีพ นั่นคือปักษาวายุครับ สิ่งมีชีวิตที่ใครบางคนให้นิยามว่าเป็นสัตว์เทพ แต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งมีชีวิตโบราณที่ถูกปลุกขึ้นมาจากการจำศีลนับหมื่นปี มาถึงมอนสเตอร์ตัวที่ 2 ไกวมู จากภาพยนตร์เรื่อง The Host ปี 2006 มอนสเตอร์ตัวนี้เป็นสัตว์กลายพันธุ์สัญชาติเกาหลีที่เกิดขึ้นจากสารเคมีที่มนุษย์ทิ้งลงแม่น้ำฮานแม่น้ำสายหลักของเมือง และในเวลาเพียงไม่กี่ปี สัตว์ที่อยู่ในบริเวณนั้นก็เกิดการกลายพันธุ์ โดยเฉพาะกับสัตว์ประหลาดตัวหนึ่งที่กลายร่างจนมีขนาดมหึมาออกมาฆ่าชีวิตผู้คนอย่างรวดเร็ว เจ้าสัตว์ประหลาดลักษณะคล้ายปลา ตาโปน ครึ่งหนึ่งของใบหน้าถูกกินเนื้อที่ไปด้วยเหงือกและปากที่น่ารังเกียจ ถ้ามันอ้าปากจนสุดปากของมันจะแยกออกเป็น5แฉก ส่วนเขี้ยวนั้นก็จัดเรียงไม่เป็นระเบียบ ผิวหนังเป็นมันวาวไม่มีเกล็ด และกระดูกสันหลังเป็นรูปทรงตัว S นักวิจัยหลายคนคาดว่ามันกลายพันธุ์มาจากปลาครับ แต่ก็มีอีกหลายคนคิดว่าไกวมูตัวนี้อาจจะกลายพันธุ์มาจากสัตว์เลื้อยคลานมากกว่า เพราะมันมีขาและแขนด้วย ส่วนขาอันทรงพลังของมันนั้นทำให้มันสามารถวิ่งได้อย่างว่องไวแถมกระโดดและปีนป่ายไปได้อย่างคล่อง ตรงเท้าของมันมีปุ่มที่ช่วยให้สามารถยึดตัวเองเข้ากับผนัง อีกทั้งยังมีหางที่ยาวช่วยในการห้อยโหนและจับเหยื่อได้อีกเช่นกัน จุดน่าสนใจอีกจุดของไกวมูก็คือตรงบริเวณหลังครับ หลังของมันเหมือนจะมีปลาตัวเล็กๆติดอยู่ด้วย ไม่รู้ว่านี่มันเป็นผลมาจากการกลายพันธุ์ที่ผิวหนังของเจ้าไกวมูนั้นสามารถดูดเอาปลาตัวเล็กๆเหล่านั้นติดไว้กับตัว หรือว่าปลาพวกนี้จะตั้งใจเข้ามาดูดซับเอาอาหารจากตัวของไกวมูกันแน่ แต่ก็มันดูประหลาดและแปลกตาดีนะครับ สมกับตัวของมันที่เป็นสัตว์กลายพันธุ์และเป็นสัตว์ประหลาด ในด้านลักษณะนิสัยแม้ในบางครั้งไก่มูจะมีนิสัยที่ดูซุ่มซ่าม แต่สมองของมันก็มีความฉลาด รู้จักวางแผนซุ่มโจมตีเหยื่อ และยังรู้จักแกล้งตายเพื่อหลอกศัตรู ในบางครั้งมันก็ยังแกล้งหลับได้เองนะครับ เพื่อจะล่อเหยื่อ ในส่วนด้านพละกำลังของไกวมูนั้น ความรุนแรงในการพุ่งโจมตีนั้นก็แรงสมขนาดตัวครับ มันสามารถพุ่งชนรถให้กระเด็น หรือแม้กระทั่งผลักตู้เทรลเลอร์ให้ขยับล้มได้ และด้วยความที่มันเป็นสัตว์น้ำมวลในตัวจึงมีมาก น้ำหนักของมันสามารถกระโดดทับรถยนต์ให้แบนได้เลยทีเดียว ส่วนผิวหนังนั้นก็ยังหนากันกระสุนจากการถูกยิงหลายครั้งได้ หรือแม้แต่ในระยะประชิด พฤติกรรมการไล่ล่าและการกินอาหารเจ้าไกวมูจะจับเหยื่อทีละหลายๆคนพร้อมกัน โดยที่มันจะกลืนเหยื่อลงท้องและนำไปทิ้งไว้ที่รัง เพื่อเก็บไว้เป็นเสบียงกินในภายหลัง แต่ดูเหมือนว่าระบบย่อยอาหารของมันจะย่อยได้เพียงแค่ชิ้นเลือดเนื้อนะครับ ในส่วนที่เป็นกระดูกไม่สามารถที่จะย่อยสลายได้ หลังกินเสร็จมันก็ขย้อนเศษกระดูกออกมาแบบนี้ครับ ครับ ถึงแม้ไกวมูจะดูว่องไว ฉลาดและหนังเหนียว แต่มันก็เป็นสัตว์ที่เจ็บได้ตายเป็น สิ่งที่มันแพ้คือสารเคมีที่ใช้ในการต่อสู้กับอาวุธชีวภาพครับ มันแพ้ไฟและหากเข้าใกล้มันได้มากพอหรือมีจังหวะเหมาะก็สามารถใช้เหล็กแหลมคมแทงเข้าไปในปากก็จะทำให้มันบาดเจ็บสาหัสได้ ครับไกวมูถึงแม้รูปร่างหน้าตาของมันจะไม่เท่ไม่น่าดู แต่เจ้ามอนสเตอร์ตัวนี้ก็มีรูปลักษณ์ที่สมกับคำว่าสัตว์ประหลาดที่แท้จริง มาถึงอสูรกายสายพันธุ์เอเชียตัวสุดท้ายครับ เทาเทีย หลายคนน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับมอนสเตอร์ต่างดาวตัวนี้จากภาพยนตร์เรื่อง The Great Wall เรื่องราวของเทาเทียมันถูกเล่าขานมาตั้งแต่เมื่อ 2,000 ปีก่อน ที่ได้มีอุกกาบาตพุ่งชนเทือกเขาเกาอู ภูเขาลูกนั้นกลายเป็นสีเขียวและเกิดเป็นอสูรเทาเทีย จนนับจากนั้นมาพวกเทาเทียก็ออกอาละวาดในทุกๆ 60 ปี สร้างหายนะให้ดินแดนทางตอนเหนือของจีน มันโจมตีและกัดกินทุกอย่างไม่ว่าจะมีชีวิตหรือไม่ และนำอาหารไปเซ่นสังเวยราชินีของพวกมัน ซึ่งราชินีเทาเทียนั้นมีชีวิตอยู่ได้ด้วยเสบียงครับ เสบียงที่มาจากลูกๆของมัน และด้วยอาหารเหล่านี้แหละครับ จะทำให้ราชินีเทาเทียทวีจำนวนลูกหลานได้อย่างมากมาย และนั่นมันหมายถึงมหันตภัยใหญ่ของเผ่าพันธุ์มนุษย์ เพราะถ้าหากเทาเทียทวีคูณจะไม่มีที่ไหนในโลกปลอดภัยอีกต่อไป จากลักษณะที่พวกมันกำเนิดหลังจากอุกกาบาตตกลงมายังโลก แน่นอนว่าสันนิษฐานได้ว่าเทาเทียนั้นเป็นสัตว์ต่างดาวที่แฝงตัวและตกมาพร้อมกับลูกอุกกาบาต พวกมันหิวกระหายอยู่ตลอดเวลา สามารถกินได้ทุกอย่างที่ขวางหน้า เนื้อสัตว์ เนื้อมนุษย์ หรือแม้กระทั่งซากศพ ด้านลักษณะทางกายภาพของเทาเทียนั้น พวกมันเป็นเหมือนสัตว์เลื้อยคลาน ผิวหนังมีสีเขียวคล้ายหยก เดินสี่เท้า ส่วนหัวเป็นเยื่อหุ้มที่สามารถส่งเสียงสะท้อนและสื่อสารได้ในระยะไกล เลือดของพวกมันนั้นก็เป็นสีเขียวเรืองแสงครับ ส่วนด้านสังคมของมัน เผ่าพันธุ์เทาเทียนั้นแบ่งออกได้เป็น3วรรณะ คือ 1. วรรณะทหารเลว วรรณะนี้มีจำนวนมากที่สุดเป็นล้านตัวเลยครับ พวกมันมีขนาดตัวพอๆกับสิงโต ขาเรียวยาวหางสั้น มีตาสีเหลืองอยู่ที่หัวไหล่ ตรงบริเวณหัวมีช่องสองช่องอยู่ด้านหน้าของจมูก ทำให้หน้าตาของมันดูคล้ายกับหัวกะโหลกเลยนะครับ มันใช้นิ้วทั้ง4นิ้วแหลมคมเป็นอาวุธ ฟันเรียงกันเหมือนปลาฉลาม ปากอ้าได้กว้างคล้ายงู และที่หลังมีแผงขนสีดำครับ นั่นคือเทาเทียวรรณะที่1วรรณะทหารเลว เทาเทียวรรณะที่2คือกลุ่มของพวกองครักษ์ราชินี กลุ่มนี้จะมีอยู่ประมาณ 20-30 ตัวครับ ขนาดตัวนั้นใหญ่เท่าช้าง รูปร่างคล้ายลิง ไม่มีหาง มือคล้ายกับมือของมนุษย์ พวกนี้จะทำหน้าที่ปกป้องราชินีจากภัยต่างๆ พวกมันมักจะยืนรายล้อมราชินีเป็นวงกลมอยู่ตลอดเวลา และเมื่อสัมผัสได้ถึงภัยคุกคาม พวกมันก็จะคลี่แผงคอออกมาเป็นเหมือนเกราะที่แข็งแกร่งและหนาเพื่อคุ้มกันราชินี มาถึงวรรณะสุดท้ายครับวรรณะสูงสุดคือวรรณะราชินี ตัวของราชินีครับจะมีแค่ตัวเดียวครับ จะมีขนาดใหญ่กว่าทหารเลว2เท่า แต่เล็กกว่าองครักษ์ ในสนามรบราชินีมีหน้าที่สังเกตการและควบคุมการเคลื่อนไหวของกองทัพเทาเทียทั้งหมด ลำตัวยาวหางยาวมีแผ่นเกราะซ้อนกันอยู่ด้านหลัง หัวโค้งมนสีหน้าดูบึ้งตึงตลอดเวลา ส่วนเขาสองอันบนหัวก็ทำหน้าที่เหมือนเรดาร์คอยสั่นเพื่อส่งสัญญาณไปยังกองทัพ นิสัยของราชินีนั้นฉลาดมากครับ เปรียบเสมือนมันสมองที่คิดกลยุทธ์และการรับมือกับศัตรูได้อย่างเฉียบแหลม แต่ถึงแม้จะเป็นผู้บัญชาการการรบ แต่หน้าที่หลักของราชินีคือการขยายเผ่าพันธุ์โดยอาศัยพวกทหารเลวที่จะนำเนื้อที่กินเข้าไปมาสำรอกให้กับราชินี ยิ่งอาหารมากก็จะยิ่งทำให้ราชินีตนนี้ออกลูกหลานมากมายเป็นทวีคูณมากขึ้นเช่นกัน มาถึงนิสัยโดยรวมของพวกเทาเทียครับ พวกเทาเทียด้านบ้าคลั่ง โดยเฉพาะพวกวรรณะทหารเลว มันไม่กลัวเจ็บไม่กลัวตาย มีหน้าที่ออกสู้หาอาหารตามคำสั่งของวรรณะราชินี ในชีวิตของพวกมันซื่อตรงต่อคำสั่งที่ถูกสั่งมาให้ทำหน้าที่ แต่ละวรรณะมีหน้าที่ของตนเองอย่างชัดเจน พวกมันยังมีความแข็งแกร่งว่องไว อึดถึกทน จุดบอดเดียวของพวกมันที่โดนทีเดียวแล้วจอดก็คือดวงตาที่อยู่ตรงหัวไหล่ครับ แต่แม้จะสามารถฆ่ามันได้ก็ไม่สามารถที่จะกำจัดมันได้หมด แต่ถึงพวกมันจะมีจุดแข็งในเรื่องจำนวนและการติดต่อสื่อสารออกคำสั่งกันได้ทางโทรจิต จุดอ่อนใหญ่ที่สุดของพวกมันกลับเป็นการสื่อสารอีกด้วยเช่นกันครับ พูดง่ายๆคือจุดแข็งก็คือจุดอ่อนของพวกมันนี่เอง อย่างที่รู้พวกเทาเทียรับคำสั่งจากราชินีเท่านั้น ถ้าช่องทางการสื่อสารถูกตัดขาด พวกวรรณะอื่นๆจะทำอะไรไม่ได้อีกเลย ได้แค่ยืนนิ่งรอฟังคำสั่ง และความนิ่งของมันนี่แหละ แม้แต่ตอนที่เรายกมีดขึ้นฟันพวกมันแล้ว มันก็ยังจะยืนอยู่เฉยๆให้เราฆ่า ส่วนวัตถุที่สามารถจะตัดการสื่อสารของพวกมันกับราชินีได้ก็คือกระแสแม่เหล็กครับ ถ้าหากเรามีแม่เหล็กติดอยู่กับตัว มันก็ทำอะไรเราไม่ได้ แต่ถ้าหากเราอยากจะกำจัดพวกเทาเทียทีเดียวให้เสร็จสรรพรวดเดียวจบ นั่นก็คือการฆ่าราชินีเทาเทียให้ได้เท่านั้นครับ ครับ และนั่นก็คือเรื่องราวของเทาเทีย อสูรกายต่างดาวที่ฆ่า กินและขยายพันธุ์ไม่จบสิ้น ก็จบครบทั้ง 3 อสูรกายสายพันธุ์เอเชียแล้วนะครับ จริงๆ ยังมีมอนสเตอร์ของภูมิภาคนี้อีกเยอะ ไว้มีโอกาสจะนำข้อมูลมาพูดมาเล่าถึงให้ฟังอีกครั้งครับ หรือถ้าใครอยากแนะนำสัตว์ประหลาดตัวเจ๋งๆของหนังเอเชียเรื่องไหน ก็แนะนำมาได้ที่คอมเมนต์ใต้คลิปนี้นะครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง The Final Cut ด้วยนะครับ ผมจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปมากๆขึ้นไปอีก สุดท้ายท้ายสุด ผมน้าเดี่ยวและ The Final Cut ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ